สวัสดีครับเป็นแฟน The Lord of Rings Online นี่ก็เป็นอาชีพกัปตันนั่นเองนะ กัปตันก็เป็นอาชีพ support skill เยอะมากเลย ความจริงกัปตันมันไม่เหมาะในการโซโล่เท่าไหร่ มันเป็นอาชีพสาย สนับสนุน ถ้ามีทีมทำให้ทีมแข็งแกร่ง เพราะนั้นจุดเด่นของกัปตันก็คือต้องมีทีมช่วยนะ มันจะช่วยกันแข็งแกร่งไปทั้งทีมไง แต่ว่ามันก็โซโล่ได้อยู่แหละ แต่มันไม่ใช่ตัวเลือกที่จะเอาไปแบบ DPS ฆ่ามอนแข่งกับคนอื่นอะไรเงี้ย ไม่ใช่ตัวเลือกอย่างนั้น มันอยู่ที่ลักษณะ class นะ อันนี้เป็น class support หรือเล่นแทงก็ได้ เล่นแทงก็โอเคอยู่ เป็น healer ก็โอเคนะ เป็นพวก support ได้หมดเลย แต่ไม่ใช่ตำแหน่งโจมตีโดยตรงอะไรเงี้ย เพราะงั้นเราก็จะไม่เอากัปตันไปเปรียบเทียบกับ อาชีพที่เด่นในเรื่องโจมตีเพราะ มันไม่เปรียบเทียบไม่ได้ มันเป็นคนละตำแหน่งไงคนละตำแหน่งกัน
Greetings.
แล้วคนเล่นคล่องๆก็หายากนะ กัปตันมันต้องเร็วมากเลย skill เยอะอะ skill support เยอะ
May I speak with you?
มันก็ต้องตัดสินใจรวดเร็ว
Will you stay and hear of our troubles?
แต่วันนี้เราจะมาลง solo solo daily ก่อนครับ daily เก็บ ดีทไปเรื่อย อันนี้คือไม่ รีบ
Years under the corruptive influence of the Iron Crown have poisoned the land, leading to rumors of monstrosities lurking within Carn Dûm's sewers.
เก็บแบบเรื่อยๆ เอื่อยๆ
A sorcerer named Gavardok pursued these rumors for his own ambitious purposes. Little did he know, a group of Tref Duverdine has tracked him down, determined to put an end to his twisted aspirations.
ไปครับ ใส่เกราะ ลืมเติมเลือด
We prepared for everything Gorbadoc might throw at us, but we had not accounted for the smell.
ลืมเติมเลือด โอ้
It was ghastly. I even pitied the Angmarim's poor hounds.
อย่างนั้น ก็โซโล่ได้อยู่ เดี๋ยวนี้กัปตันมันใช้ฮอบบิทสร้างก็ได้นะเดี๋ยวนี้ มี High Elf ก็เล่นได้หรือว่าจะเล่น มนุษย์ก็เล่นได้นะ หรือว่าฮอบบิท หรือว่าคนแคะก็ได้ได้หมด อันนี้เราเล่นเป็นเผ่ามนุษย์ เพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกเหมือนตอนที่เราสร้างตัวนี่มันมีแค่มนุษย์ที่เป็นกัปตันได้
Ah,
อันนี้เป็นเผ่าเริ่มแรก
this is unexpected.
กัปตันตัวแบบเริ่มเลยต้องเป็นเผ่ามนุษย์
Where are my soldiers? Did they fail to detain you?
อาหารหาย คือถ้า ใครเล่น
If so, they deserved whatever end you gave them.
มนุษย์ เป็นกัปตันเนี่ยเป็นไปได้ว่า จะสร้างเป็นตัวแรกๆของเกมเลยนะ
I'll dispose of you myself and resume my search.
โอ้ ป๊าบ ว่า เข้าไป ปักซะหน่อยปัก ปึ๊บ ขอฮิวหน่อย โอ้โห
The local fauna is fascinating, is it not?
เรียกพวกแล้วว่ะ โอ้โห หิวไหมหิวไหม
The dead come forth. Won't you join them?
อันนี้แก้ไม่หายว่ะ
I do not have time for this.
ปึ๊บ ปึ๊บ
Would you believe it?
ว้า
The absolute cowardice.
ว่า smooth ดีนะ
But there was no turning back.
คุม การโจมตีแล้วก็การฮิว
Not when that would give the sniveling worm more time to plan and act.
ได้ดีมาก เซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลก ซัว เฟื้อ มา โอ้ หัวเข้าไป ถ้าเกิดมีปาร์ตี้มีทีมแบบ6คนอย่างเงี้ยกัปตันมันจะแสดงความสามารถได้เต็มที่ แต่ว่าวิธีการฝึก เล่นที่ดีที่สุดก็คือไปลงดันอะไรดีที่สุดนะ เพราะมันจะเจอความกดดัน มีสิ่งกดดันด้วย แล้วอย่างนี้มันก็ฆ่ามอนธรรมดามันก็ไม่ได้ฝึกเท่าไหร่ มันไม่ต้องใช้ความเร็วเยอะขนาดนั้น ไม่ต้องตัดสินใจ รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยแค่ธรรมดาธรรมดา เป็นเลเวล1ไปก่อน ส่วนกัปตันตอนนี้ถ้าเกิดเล่นก็ต้องเล่นพวกสายแท้งไม่ก็สายฮิว จะ มีความต้องการสูงกว่า สาย support โจมตี เพราะว่าส่วนใหญ่คนมาเล่นสาย support โจมตีนะ ถ้าเราไปเล่นสายเดียวกันซ้ำๆมันก็ ตัวเลือกมันเยอะเกินไปแล้วมันก็จะ หาตี้ยากหน่อย เฮ้ยสวยละไอ้นั่นทหารหายว่ะ ปึ๊บ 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 เต็มหลอดเลยครับเลือด ทหารวิ่งมาแล้ว ถ้าเกิดทหารหายเราจะไม่สามารถใช้ skill โล่ได้ มันต้องผูก skill กันถึงจะใช้โล่ได้ เมื่อกี้จะเปิดโล่ไงพอดีโล่แม่งเป็นสีเทาทหารไม่อยู่ <laughs> ทหารมันติด bug อยู่นู้น เขาว่าควายล่วง คือกัปตันเนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างนะ มันเป็น tank เป็น heal แล้วก็มี skill สาย support ด้วย skill มันเยอะ เพียงแต่มันไม่เด่นเรื่องการโจมตีเท่านั้นแหละ ก็ถือว่าเป็นคลาสที่ดีมาก ถ้าเล่นเก่งๆก็โหถือว่าทีมสบาย ช่วยทีมได้ดีนะ berk ด้วย berk ไออาชีพโจรเนี่ย อาชีพโจรให้เล่นดีๆ คู่กับกัปตันได้นี่โห
I was right.
เจ๋ง
The simpletons who questioned me will rue this day.
We could scarcely believe our eyes. What madness had led this beast here? A mixture of awe and terror settled in our stomachs
โจรไอ้ berk มันจะ เป็นอาชีพที่แบบเปิด
as we slowly realized that we too
โอกาสให้ ฝ่ายเราโจมตีได้ต่อเนื่อง
faced it. I jest, I jest.
ทำให้ฝ่ายเราได้เปรียบในการโจมตี
The children enjoy the flourishes I add to the story.
ส่วนกัปตันก็
I cannot trick seasoned adventurers.
ช่วยบวก พลังโจมตีเข้าไปอีก
In truth,
แล้วก็ช่วยบวกการรอดชีวิตไปด้วย
Submit to my will, you brute! Under my control,
มันบวกหลายอย่างนี้บวกการป้องกัน
you will become the perfect pawn.
มีบวกหลายแนวนะ เปิดเกาะ ป๊าบเปิดความโหด
So ends the sorry tale
เปิดโหมดโหด
of Gorbadoc the Coward.
โป้ง
But our tale is far from done.
เฮ้ย หนูมาต้นเลยอ่ะ ทำไมหนูมาไววะ ปึ๊บปึ๊บ วะ ปึ๊บ ว้า เนี่ยมัน สู้ไปฮิวไป
It seemed the creature had reconsidered its chances of survival against our might.
<laughs> มั นเป็นอาชีพกลางๆ อาชีพกลางๆแบบสมดุล
We let it go. After all, we'd been the ones trespassing upon its home. The rat had been as much a victim of the Angmarim's meddling as we had been.
ถ้าเป็นกราฟก็จะแบบ stat แบบกลางๆหมดเลยทุก stat เลย <laughs> กราฟแบบกลางๆอาชีพเป็นกลาง แต่เป็นตัว support เพื่อนด้วยนะดีมาก เป็น อาชีพเพื่อมวลชนอย่างแท้จริง ต้องเหลืออีกวันหนึ่งว่ะอันนี้มาลงด้วยวันละรอบ
Come, I would have a word with you.
เราก็ขาดอีกวันหนึ่งนะก็ได้รางวัลเป็น Ember แล้วก็ Virtue ต้องการ2อย่าง อันนี้ก็โอเคอยู่นะอันนี้ก็แต่มันต้องใช้5อัน อัปเกรด1 skill 5อัน แต่เราเน้น2อันเนี้ยเน้น Ember กับเน้น Virtue มากกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนผลพลอยได้
What is it?
Will you stay and hear of our troubles?
Evil has returned to Carn Dûm.
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าครบ 4/4 รอบนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะเปลี่ยนกัปตันไปเล่นการเดียน เพราะมันใช้ชุดแบบเดียวกันเนี่ยชุดเนี้ย เราก็จะโอนชุดตรงเนี้ยตรงพวกประดับโอนไปให้การเดียนเราใช้นะ ส่วนเสื้อมันจะมีเสื้อบางชิ้นมันผูกกับตัวนี้อย่างตัวเนี้ย อย่างเสื้อตัวนี้มันผูก เพราะว่ามันเป็นอาชีพกัปตันถึงมันจะเป็น account ก็จริงแต่ว่ามันผูกอาชีพเป็นกัปตัน ต้องเป็นกัปตันถึงใช้ได้เพราะงั้นก็ถ้าเล่น Guardian ก็ใช้อันนี้ไม่ได้ เพราะงั้นนี่เราก็จะเอาไว้กับกัปตันนี่แหละไม่ย้ายไปนะ แต่ส่วนชิ้นอื่นก็ย้ายได้ย้ายให้ Guardian ใช้ก็จะ ไม่ต้องหาของซ้ำอะไรเงี้ย ประหยัดเวลาในการหาของไปแชร์ item กัน ปึ๊บ นี่ปึ๊บ5/10แต่ว่าเล็บอันนี้เต็มแล้วมั้ง เต็มแล้วโอเค เพราะงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าอาทิตย์หน้าก็น่าจะเล่น Guardian แทนกัปตันแล้วกัปตันก็จะทิ้งยาวไว้ก่อน เพราะว่า Guardian ตอนนี้มันอัปเกรดพอดีไง มันอัปเกรดจะได้ไปลอง skill ใหม่ซะหน่อย ลองเล่น skill ใหม่ดูนะ โอเคครับกัปตันก็ ให้ดูแค่นี้ มันก็ไม่ถึงกับเป็นอาชีพเล่นยากหรอกมันก็ support ของมันอ่ะมันก็ support ตัวเองก็ได้ถ้าเกิดไม่มีใครให้มัน support แต่ว่า stat ของมันคือ stat เรื่องการโจมตีอะไรพวกนี้มันน้อยไงถ้าเราไป support ตัวเองมันก็จะน้อยไปด้วย ให้ คนอื่นเป็นตัวหลักแล้วเราเป็นตัว support เนี้ยดี โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป